มาตัดหัวปีกันนะครับ วันนี้ ตำอีกหน่อยก็ได้ตำยาวๆอีกหน่อยก็ได้ ตรงหน้าปลายมาเลย บางคนตัดครึ่งปีเลยโอเคเอาเลย เฉือนนะโอเคโอเคลงเลยครับนี่ เอาไปต้มครับกินกับน้ำพริกปลาครับ แล้วเราก็มาเอาผักชายาด้วยนะเนี่ย ตัดผักชายาไปนี่ ตัดโกนเลยครับ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ เต็มเลยครับ นะเอามาต้มกินนะครับ ขี้เกียจผัดต้มเอาไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
ในกระมังหนูวางไว้
ไหนอยู่ไหน ก็มีผักนะครับปีปลาถาเลยนะผักโขมนะครับ นี่ เรากินผักกันธรรมชาตินะครับไม่มีไร้สารพิษ ผักโขมผักบุ้ง
ผักขมผักบุ้งบวบ
บวบนะครับ
ถั่วมะเขือกระเจี๊ยบ
โอ้โหนี่ครับวันนี้ผักสดๆกันทั้งวัน
โอเค
อาหารเช้า โอเคครับวันนี้ เดี๋ยวจะต้มผักอันนี้ที่บ้านนี้ ผักชายาครับ กันเบาหวานนะครับบำรุงสมอง ลองหากินกันนะครับเข้าไปดูใน คุณสมบัติของเขาได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผักชายาคะน้าเม็กซิโกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ นำมาลอกเปลือกออกนะครับเนี่ยเหลือแค่นี้ครับเหลือกำมือหนึ่ง ก็ต้มเลยครับ ใส่กระทะต้ม เดี๋ยวน้ำเดือดก่อนนะครับ ต้มเลยครับผักคะน้าเม็กซิโกครับ คุณภาพแน่นๆนะครับลดเบาหวานลดความดัน ลดคอเลสเตอรอลนะครับ ครับเหลือครึ่งต้น กินไปครึ่งต้นนะตัดไป2 ครั้งนะครับ คะน้าเม็กซิโกนะครับ เหลือแค่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดือนหน้ามากินนะครับ ผักคะน้าเม็กซิโกนะครับใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวนำไปน็อกน้ำเย็นนะครับ ใส่จานกินกับน้ำพริก กะปิก็ได้ปลาร้าก็ได้พริกตาแดงก็ได้นะครับแต่วันนี้เรามีน้ำพริกปลาร้า เดี๋ยวน็อกน้ำเย็นเลยนะครับ มากินข้าวกันเลยครับวันนี้แกงขี้เหล็ก พริกปลาร้า ปลาทอด ต้มกระดูกหมูมะระ ขี้นก นะครับ ที่ร้านปลูกไว้นะไข่เจียว ต้มผักชายาผักคะน้าเม็กซิโกนะครับ ผัดผักคะน้านี่ แล้วก็ผักต้มทั้งหลายนะครับกระเจี๊ยบ หัวปีที่เอาไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็นี่ มะเขือ ผักบุ้งไข่ต้ม ดอกอัญชันก็มีนะครับ โอเคครับเนี่ยกินข้าวกันครับเช้านี้ กับข้าวเต็มโต๊ะเลยครับ